สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมเม็ดขนุนเผือก เหนียวนุ่มหนึบ หอมหวานมันกำลังดีสีสวยแบบนี้เลยนะคะ หอมเผือกด้วยค่ะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการชุบไข่ยังไง ต้มยังไง ให้ไข่ติดดีไม่มีแตกค่ะ แล้วก็เงาสวยหอมอร่อยสุดๆเลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีนำเผือกที่ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ใส่ลงไปนะคะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก 20 นาที หรือจนกว่าเผือกของเราจะสุกนุ่มได้ที่ดีเลยค่ะ พอเรานึ่งเผือกของเราครบเวลา 20 นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ พอสุกเผือกจะมีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีรอยแตกๆแบบนี้ค่ะ หรือว่าใช้ตะเกียบเสียบแทงจิ้มดูก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเปื่อยยุ่ยนุ่มดีแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะคะ ปิดเตาแล้วก็นำไปบดให้ละเอียดดีเลยค่ะ จากนั้นให้เราใช้ส้อมแข็งๆหน่อย บดเผือกตอนที่ยังร้อนๆจะละเอียดง่ายละเอียดดีนะคะ หรือใครจะนำไปปั่นใส่กับกะทิกับน้ำตาลให้ละเอียดดีก็ได้ ใครถนัดแบบไหนก็จัดไปตามชอบได้เลยนะคะ พอเราบดเผือกของเราละเอียดได้ที่ดีแล้วก็นำไปกวนเป็นไส้ได้เลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาไฟอ่อนใส่กะทิลงไปค่ะ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มความหอมอร่อยค่ะ ใครจะใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มไปก็จะเพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากับกะทิดีก่อนค่ะ พอเราคนจนเกลือจนน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่เผือกที่บดไว้ลงไปเลยค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ แล้วก็กวนต่อด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนเผือกมีความแห้งแล้วก็เนียนเหนียวได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรากวนมาประมาณ 15 นาทีได้แล้วนะคะ เผือกของเราก็แห้ง เหนียวได้ที่ดีแบบนี้ละค่ะ ปั้นได้แล้ว ให้เราปิดเตาแล้วก็นำไปเทใส่ชามพักไว้ ให้เย็นตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปั้น เป็นลูกเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำเชื่อมใสเตรียมไว้แช่เม็ดขนุนของเรานะคะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอม คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ต้มต่อจนความหอมของใบเตยออกมาเลยนะคะ พอเราต้มจนความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ ให้เราปิดเตาแล้วก็นำไปกรองเอาแต่น้ำนะคะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ แล้วนำน้ำเชื่อมใสของเรามากรองใส่ลงไปค่ะ แล้วให้เราใส่กลิ่นมะลิลงไปนะคะ เพิ่มความหอม แล้วจะช่วยดับคาวของกลิ่นไข่ได้ดีเลยค่ะ คนให้เข้ากันดี แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ พอเผือกกวนของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วค่ะ เราจะมาปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้กันนะคะ ส่วนใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่มากน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ใช้มือคลึงๆแล้วก็ จัดแต่งทรง ให้สวยงามตามชอบได้เลยนะคะ ทำให้ทรง คล้ายๆเม็ดขนุน แบบนี้ค่ะ วางใส่ถาดพักไว้ค่ะ หรือใครจะทำเป็นลูกกลมๆก็ได้ ง่ายแล้วก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหน ก็ปั้นไปตามชอบได้เลยค่ะ พอเราปั้นเป็นก้อนกลมๆเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของไข่เป็ดไว้ชุบเม็ดขนุนเผือกของเรากันนะคะ ไข่เป็ดเลือกเบอร์ใหญ่สุดเลยค่ะ เลือกที่สดใหม่ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งดีเลยนะคะ ไข่จะได้ไม่คาวค่ะ เตรียมชามเล็กๆ แล้วก็ชามใหญ่ เตาะไข่เป็ด ใส่ลงไปในชามเล็กก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่ลงไปในชามใหญ่อีกทีนึงนะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่า ไข่ของเรา เน่าเสียหรือเปล่านะคะ ทำแบบนี้จะชัวร์ดีกว่าค่ะ พอเราเตาะไข่ใส่ชามใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเตรียมชามรองด้วยกระชอนตาที แล้วรองด้วยผ้าขาวบางพับหลายๆชั้นนะคะ แล้วให้เราใช้มือ ช้อนไข่แดงขึ้นมาอย่างเบามือค่ะ แล้วก็รีดเอาไข่ขาวที่หุ้มไว้ ออกให้หมดให้เกลี้ยงได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ลวกผ้าขาวบางขึ้นค่ะ แล้วก็ บีบ ไข่แดงลงไปค่ะ แค่นี้เราก็ได้ไข่แดงสีแดงส้มเข้มข้นสวยๆแบบนี้ไว้ไปชุบเม็ดขนุนของเราแล้วค่ะ ต่อไปให้เราตั้งหม้อตั้งกระทะค่ะ เปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ แล้วก็ต้มต่อให้ความหอมของใบเตยออกมาเลยนะคะ น้ำเชื่อมรอบนี้เราจะทำแบบเข้มข้นเพื่อที่จะเอาไว้ชุบไข่ค่ะ พอเราต้มน้ำเชื่อมจนเดือดพลักพลักพลักแบบนี้แล้ว ความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ ให้เราปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดเตาแล้วก็ตักใบเตยขึ้นค่ะ แล้วรอให้น้ำเชื่อมนิ่งสนิทนะคะ รอให้น้ำเชื่อมนิ่งสนิทก่อน ค่อยนำเม็ดขนุนชุบไข่แดงลงมา ใส่ลงไปได้ค่ะ ถ้าเกิดร้อนจัด จะทำให้ไข่ไม่จับตัวเม็ดขนุนนะคะ น่าจะไม่เรียบไม่เนียนสวยค่ะ แล้วให้เรานำ เผือกกวนที่เราปั้นเป็นเม็ดขนุนไว้ใส่ลงไปในไข่แดง ที่เราทำไว้เมื่อกี้ได้เลยนะคะ พอน้ำเชื่อมของเรานิ่งสนิทดีแล้ว ให้ใช้ส้อม ตักเม็ดขนุนอยู่ในไข่แดง วางใส่ลงไปค่ะ พอเราชุบไข่แดง หยอดใส่ลงไปเต็มกระทะดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเปิดเตา ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ให้น้ำเชื่อมของเราค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะ เดี๋ยวเม็ดขนุนของเราจะแตกได้ ไข่จะหลุดล่อนได้ค่ะ พอน้ำเชื่อม เริ่มร้อนขึ้นอีกทีนึง เริ่มเดือดแบบนี้ ก็คนสักหน่อยนึงนะคะ ให้ข้างล่าง ข้างบนสุกให้ทั่วถึงกันดีค่ะ ก่อนจะตักขึ้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไป เพื่อเป็นการรักษา ความหวานของน้ำเชื่อมไว้ แล้วก็ตักขึ้นไป แช่ในน้ำเชื่อมใสที่เราทำไว้นะคะ แช่ในน้ำเชื่อมไว้ ให้เย็นตัวดีนะคะ ก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็ความเงางาม ให้เม็ดขนุนของเราสวยงามน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเม็ดขนุนของเรา เริ่มเย็นตัวได้ที่ดีแล้วนะคะ มีความเงางาม สวยฉ่ำดีแบบนี้ละค่ะ ให้เราตักขึ้นไปจัดเสิร์ฟพร้อมทานได้เลยนะคะ ขนมเม็ดขนุนเผือกของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ ชุบไข่ติดดีไม่มีแตกแบบนี้ทุกเม็ดทุกลูกเลยนะคะ เงาสวยดี สีสวยจากไข่จากธรรมชาติไม่ได้ใส่สีแม้แต่หยดเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันนะคะ ตัวเผือกกวน เหนียวนุ่มหนึบหอมเผือก หวานมันกำลังดี อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ